เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ เป็น 12 ราศีกิ่งฟ้าก็จะแยกในแต่ละราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมนะคะ เรียกว่าเป็น 2 เดือนสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นปี 68 แล้วเร็วมากเลยเนาะแป๊บๆอ้าวสิ้นปีซะแล้วนะคะ เอาเป็นว่านะคะถ้าท่านใดที่อยากจะฟังคำทำนายเลย สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่าง หรือว่าใต้ description กิ่งฟ้าก็แปะ time stamp เอาไว้นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะฟังต่อเนื่องคือฟังต่อเนื่องเพลินๆได้เลยนะคะ เพราะกิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นต้นคลิปอยู่แล้วนะคะ ว่าคลิปนี้นะคะเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ดูตรงนี้ขอให้คุณดูเป็น guideline เป็นกำลังใจนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ถ้ามีไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายหรือเตือนตามพลังงานไพ่แต่ถ้าพลังงานดีอยู่แล้วก็เก็บเป็นกำลังใจในการสู้ต่อไป ในแต่ละ วันในแต่ละชีวิตนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าเชื่อว่าตรงนี้มันอาจจะสร้างกำลังใจหรือพลังงานดีๆให้กับทุกท่านได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือถ้าท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าการพูดของกิ่งฟ้าคือกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดปรับเปลี่ยนไม่ได้นะคะ พูด speed แบบนี้มาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ย YouTube มันจะมีปุ่มฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed คือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ฟังต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงปรับตามใจชอบได้เลย เพราะแต่ละคนการรับฟังจะไม่เหมือนกันนะคะโอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 หรือ 2025 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์แล้วก็อาจจะเสริมด้วยไพ่ไทยอย่างเช่นเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มิถุนค่ะ Sustenance Spiritual practice Two of Pentacles Seven of Pentacles King of Cups Three of Pentacles Ace of Pentacles Three of Cups Ten of Wands, Ace of Wands, King of Wands, Six of Wands, Page of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Two of Cups อู้ พลังงานราศีมิถุนทำไมขึ้นไพ่ขึ้นสวยนะ เอาจริงสวยมากๆด้วยนะคะ แต่กิ่งฟ้าจะบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่โอเคมากนะคะ ถึงขั้นดีมากสำหรับคุณด้วยซ้ำไปนะคะ แต่แค่ว่ามันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาค่ะคำว่าสิ่งเดิมสิ่งเก่าอาจจะแปลว่าโอกาสที่เคยหลุดลอยไปกลับมา หรืออาจจะแปลว่ามรดกตกทอด หรือว่าเราต้องสืบทอดบางสิ่งบางอย่างต่อจากต้นตระกูลมา หรือว่าเราต้องทำหน้าที่ทำงานต่อจากผู้อื่น หรือมันอาจจะแปลว่าเราอาจจะได้ของล้ำค่าของมีค่ามาจากความสามารถของเรา หรือมาจากการที่มีคนให้เรามาก็เป็นได้ แต่อีกมุมนึงก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เราทำอะไรเยอะมากๆทำงานเยอะเหมือนกัน นะคะเป็นหนึ่งงานลาดงานหลวง ฉันต้องเข้าไปจัดการเองทั้งหมดนะคะเหมือนขาดฉันไม่ได้เป็นหนึ่งฉันเป็น main character นะคะ <laughs> ฉันเป็นตัวเอกนางเอกพระเอกจะต้องเข้าไปจัดการทุกอย่างต้องอยู่ในทุกท้องเรื่องนะคะต่างๆนะคะก็เป็นได้ในช่วงนี้เราบอกว่าเป็นหนึ่งว่าทุกคนขาดคุณไม่ได้นะคะเหมือนเราเองอาจจะมีส่วนสำคัญกับบางสิ่งบางอย่างหรือบางงานมากๆนะคะแล้วช่วงนี้คุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำและมีความมั่นคงในสิ่งที่คุณทำแต่ช่วงนี้คุณต้องจับปลาหลายมือทำอะไรหลากหลายอย่างจริงๆนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการงานก็ต้องทำบางคนอาจจะต้องเรียนอีกอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะบอกว่าเรียนแล้วก็อาจจะต้องตั้งใจเรียนมากกว่าปกติ หรือว่าจะต้องแบบว่าเรียนพิเศษเสริมเพิ่มอะไรเงี้ยเป็นได้เหมือนกันก็คือ multitasking คือทำอะไรหลากหลายอย่าง ฉะนั้นแบ่งแยกเขาเรียกว่าความคิดมันสมองของเรา หรือว่าวางแผนบางทีอาจจะเขียนออกมาก็ได้นะคะ ว่าเอ้ยวันนี้ฉันต้องทำอะไรก่อนหน้าก่อนหลังเขียนในปฏิทินเลยอะไรเงี้ยหรือเขียน list ออกมาเลย มันจะได้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ และช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าบางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสมีงานรื่นเริง หรือว่างานมงคล หรือมีงานมงคลเอง หรือเราไปร่วมงานของคนอื่นก็ได้นะคะ มันเหมือนมันมีข่าวดีที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือเราอาจจะไปร่วมกับงานข่าวดีของผู้อื่น เมื่อเราไปอยู่ในบรรยากาศดีๆ พลังงานดีๆ มันก็จะก่อเกิดกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้ไพ่เขาบอกเลยว่าคุณควรนั่งสมาธิเยอะๆนะคะ ถ้าทำได้หรือฟังเพลงปรับสมาธิแบบที่กิ่งฟ้าทำก็ได้ หรือว่าหากิจกรรมอย่างอื่น เพื่อให้เกิดสมาธิให้ได้ มันจะยิ่งดีต่อตัวคุณพลังจิตของคุณแข็งแรงและดีมากๆนะคะ แต่ถ้าเราใช้ไปในทางที่ผิดคิดร้ายกับคนอื่นทำไม่ดีกับคนอื่น อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆถ้าเราไม่ได้เป็นไม่ต้องกังวล มันจะเข้าหาตัวเรา แต่ถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดี สิ่งดีๆก็จะตีเข้าหาหน้าคุณ ฉะนั้นทำสิ่งดีๆดีกว่าเนาะ แล้วก็บางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะสมหวัง กับบางสิ่งบางอย่าง คือคำว่าสมหวังหรือสมความปรารถนาหรือข่าวดีของคุณอ่ะ มันจะเป็นของคุณนะในเดือนนี้เอาจริงดีมากๆเลยนะคะอ่ะ เห็นไหมไพ่ขึ้นแต่อะไรดีๆ แต่เรามาดูเรื่องราวเจาะลึกดีกว่า เรื่องงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Four of Cups Eight of Wands Temperance นะคะ Ten of Cups Six of Cups มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆหรืองานเดิมงานเก่าเราต้องกลับไปทำงานลักษณะงานเดิมหรืออาจจะแปลว่าได้รู้จักกับเพื่อนร่วมงานเดิมๆหรือบรรยากาศเดิมๆหรือบางคนอาจจะบอกว่าต้องเปลี่ยนงานนะแต่งานก็คล้ายลักษณะงานเดิมมันเหมือนหลีกเลี่ยงความสามารถและพรสวรรค์แล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองไม่ได้แต่ช่วงนี้มันเหมือนมีเรื่องต้องตัดสินใจมี option อะไรบางอย่างมาเลยเอ๊ะฉันต้องตัดสินใจหรือต้องตัดสินใจด้วยหน้าที่ของเราเราต้องตัดสินใจแทนคนอื่นนะคะเหมือนเป็นหนึ่งชี้เป็นชี้ตายเลยเนาะแต่มันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกแต่มันเหมือนแบบเอ๊ะมันจะไปด้านไหนดีแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าถ้าคุณมีสติรวบรวมสติดีๆแล้วก็อาจจะแบบเขียนออกมาเป็น pro กับ cons เลยอันไหนข้อดีข้อเสียเราจะเลือกได้เราจะตัดสินใจได้หรือว่าบางทีอาจจะขอความเห็นจากบุคคลอื่นๆก็ได้แล้วก็เอามาคิดอีกรอบนึงว่ายังไงต่อดีนะคะแต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนพัฒนาสายงานของคุณนะคะหรืออาจจะแปลว่าปรับตำแหน่งขึ้นหรืองานของคุณเนี่ยจะยิ่งแบบสำคัญมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือว่าได้รับการยอมรับยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ช่วงนี้พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่หรือถ้าใครทำอาชีพที่แบบอาจจะแบบไม่อยู่ติดกับที่อยู่แล้วหรือพวกสื่อออนไลน์หรือว่าทำอะไรหลากหลายอย่างนะคะหรืออะไรที่เป็นอาจจะเป็นของประดับตกแต่งของสวยงามของที่แบบกิเลสนิดนึงหรือว่าเข้าของเครื่องใช้แบบครอบครัวต่างๆหรือว่าเป็นข้าราชการหรือเป็นอาชีพที่อาจจะเป็นเหมือนธุรกิจครอบครัวต่างๆช่วงนี้จะโดดเด่นนะคะหรือเป็นอาชีพที่อาจจะของกินของบริโภคต่างๆก็ดีนะคะกิเลสก็คืออยู่ในโหมด category นั้นค่อนข้างดีนะคะในเรื่องของการทำงานอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือช่วงนี้จะใช้ความคิดเยอะเพราะไพ่ขึ้นใช้ความคิดใช้มันสมองหรืออาจจะแปลว่าต้องคิดงานแต่เรื่องไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณดีนะคะแล้วไพ่ขึ้นดีถูกใจฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้อาจจะเจออะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นข่าวดีหรือสิ่งดีๆหรือเรื่องราวมงคลเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานโอ้แล้วไพ่ขึ้นดีมากพรสวรรค์ ติกิ่งฟ้าย้ายตัวเองมาอยู่ราศีนี้เลยค่ะ <laughs> กิ่งฟ้าเราเล่นคือพลังงานมันขึ้นดีไงแต่ไม่อยากให้หลงระเริงเก็บเป็นกำลังใจแต่ดีไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ดีนะคะอันนี้คือทำนายภาพรวมอยู่ดีแต่ไพ่ขึ้นพรสวรรค์คุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือคุณอาจจะได้รับการชื่นชมหรือมีคนมาช่วยสอนเราก็ได้นะคะหรือเราต้องไปสอนใครหรือเปล่าเป็นได้หมดเลยนะคะมันเหมือนบางทีการสอนผู้อื่นมันก็เหมือนทบทวนตัวเองไปด้วยนะคะอีกมุมก็จะแบบเหมือนยิ่งให้เรายิ่งได้แต่อีกมุมนึงก็จะแปลว่าอะไรเราเองอาจจะแปลว่ามีคนมาสอน บางสิ่งบางอย่างให้กับเราก็ได้ฉะนั้นเลยบอกว่าทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วคอยที่จะแบบ ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ได้ตลอดเวลาแล้วกันนะคะเตรียมพร้อมไว้แค่นั้นเองสำหรับในเรื่องของการเรียนการศึกษาไพ่ขึ้นว่าบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนซิ่วย้ายคณะนะคะหรือปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเรียนหรือว่ามันมีการแบบตัดสินใจอยู่อะไพ่มันขึ้นแบบว่าการแข่งขันการตัดสินใจการปรับเปลี่ยนแต่ไพ่ขึ้น The Hierophant ขึ้นมาส่วนมากแล้วเรียนโอเคการเรียนการศึกษาการสอบใช้ได้นะคะแต่คุณน่ะวิตกจริตกลัวไปเองก่อนนะคะกิ่งฟ้าบอกเสมอถ้าเราทำเต็มที่ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดีแต่ถ้าเราทำเต็มที่กิ่งฟ้ามองว่าคุณควรภูมิใจในตัวเองนะคะอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปแต่กิ่งฟ้ามองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้คะแนนที่โอเคหรือว่าช่วงนี้การแข่งขันอาจจะเกิดขึ้นคือบางทีบางครั้งเนี่ยคือถ้าอะไรมันเป็นของเรามันก็จะเป็นถ้ามันไม่ใช่ก็ถือว่า บางสิ่งบางอย่างอาจจะเหมาะสมกับเรามากกว่าในภายภาคหน้าละกันนะคะฉะนั้นการเรียนก็ขอให้คุณเต็มที่กับมันนะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆสำหรับเรื่องของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้าง Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะ Five of Pentacles The Hierophant Page of Cups The Hangman นะคะ Ten of Pentacles แปลกเนาะไพ่มันขึ้นว่าเงินดีนะแต่อีกมุมนึงก็เหมือนใช้จ่ายเยอะมากเลยอะมันจะขึ้นแบบว่าการเงินก็หามาได้เรื่อยแต่มันมีเหตุต้องใช้จ่ายออกไปเยอะเหมือนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันอยู่ที่ แต่ละคนแต่ละชีวิตมันไม่เหมือนกันเนาะต้องเข้าใจแบบนี้ว่า เราต้องมีสติในการใช้ตังค์แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้มันก็จำเป็นนะคะอีกมุมนึงก็คือถ้ารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ในช่วงนี้ก็คือประหยัดบ้างอย่าใช้ไปกับอะไรที่มันฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่ายหรือว่าเป็นแปลว่ากิเลสอะไรพวกนั้นนะคะแต่พูดเลยว่าการเงินของคุณน่ะไม่ได้แย่อะไรแต่แค่ว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในช่วงนี้ละกันนะคะแต่บางคนอาจจะต้องใช้ไปกับบุตรบริวารหรือแม้กระทั่งสรรพสัตว์เลี้ยงก็ได้แต่บางคนอาจจะได้มรดกของล้ำค่าของมีค่าหรือมีคนมอบของขวัญหรือของขวัญชิ้นโบแดงหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราเองอาจจะได้เป็นเหมือนแบบของขวัญชิ้นใหญ่เราอาจจะซื้อเองก็ได้หรือมีคนมอบให้กับเรานะคะหรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้มันใช้เงินเพราะว่าเหมือนเราลงทุนทำอะไรบางอย่าง หรือแบบลงทุนซื้ออะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์อันนั้นไม่ว่ากันนะคะถ้าเราแบบว่าวางแผนชีวิตว่าเราผ่อนได้หรือว่าจ่ายได้อะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะคะแต่ไพ่ขึ้นว่าอะไรที่มันประหยัดได้หรือมีสติในการใช้ตังค์ได้ก็จงมีสตินะคะแค่นั้นเลยนะคะฉะนั้นการเงินกิ่งฟ้ามองว่าดีแค่มันรั่วไหลเท่านั้นเองนะคะอุดรูรั่วให้ได้เราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงอันนี้เราดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างคนโสดสนิทเนี่ยไพ่ยังขึ้นว่ายังตัดสินใจยังเลือกไม่ได้เนี่ยไพ่มันขึ้นว่ามันอาจจะแปลว่าเป็นรักที่ยังเลือกรักที่เผื่อเลือกหรือว่าตัวคนเองหรือคนที่เราอาจจะกำลังคุยอยู่เนี่ยมันเหมือนกับว่ายังแบบ เพิ่งเริ่มต้นเองอะไรเงี้ยฉะนั้นเลยบอกว่าพลังงานขึ้นว่ายังไม่อยากยึดติดกับใครหรือว่าถามว่ามีเข้ามาไหมก็อาจจะมีเข้ามาถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองหรือเราพบปะคนใหม่ๆก็จะเจอแต่ไพ่ยังขึ้นว่ายังไม่ได้เจอคนที่เหมาะสมหรือถูกใจนะคะฉะนั้นอยู่เป็นโสดไปก่อนไม่เป็นไรไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนก่อนไม่มีงานไม่มีเงินลำบากนะจ๊ะกิ่งฟ้าจะบอกเสมอสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนไพ่ยังขึ้นยังไม่ค่อยชัดเจนแต่อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าอาจจะไม่คุยกับคนนี้และอาจจะเดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆฉะนั้นเลยบอกว่ายังคงไม่ค่อยชัดเจนหรือว่ายังหาคำตอบไม่ได้สำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เนี่ยไพ่มันขึ้นว่ามันต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติกันบ้างบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะแบบ คือไพ่มันขึ้นว่าเหมือนมีบางคนไม่ยอมกันอะเหมือนแบบความรู้สึกมันเหมือนมีความ toxic บางที อีกคนนึงต้องการมากอีกคนนึงให้น้อยไปอะไรเงี้ยเปรียบเปรยแบบว่าความรู้สึกเนาะการเติมเต็มอะไรเงี้ยไพ่ก็เลยขึ้นว่าถ้าสมมติคุณทั้งสองคนน่ะไม่รู้จักการปรับเปลี่ยนหรือปรับจูนกันมีโอกาสถึงขั้นเลิกลาไม่อยากพูดคำทำนายอย่างนี้เลยนะแต่ไพ่มันขึ้นเตือนเลยว่าช่วงนี้ถ้ามันมีอะไรแล้วเคลียร์กันไม่จบไม่สิ้นน่ะมันเหมือนมันจะเป็นปัญหาที่มันก็ลามทุ่งไปเรื่อยๆมันเหมือนไม่ได้รับการแก้ไขอะปัญหา แต่ถ้าคุณเองแบบมีสติยังรักกันมากๆอยู่อะค่ะยังอยากที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกันอยู่อะปรับเปลี่ยนกันนิดนึงปรับเปลี่ยนทัศนคติหลายๆอย่างกันนิดนึงนะคะมันจะค่อยดีขึ้นเพราะจริงๆยังรักกันอยู่นะคะยังไปต่อกันได้แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เป็นแบบปัญหาหรืออีโก้อะหรือว่ามันไม่ยอมกันอะไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงมั่นคงดีค่ะไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพระวังในเรื่องของปวดหัวปวดศีรษะหรือเขาเรียกว่าการนอนหลับไม่เพียงพอหรือบางทีนอนหลับไม่ค่อยเต็มอิ่มหรืออาการแบบพวก ง่วงนอน <laughs> นะคะหรือแบบอาการเหนื่อยมากกว่านะคะหรือแบบพวกออฟฟิศซินโดรมให้ระวังนิดหนึ่งนะคะประมาณนี้คือแบบพลังงานมันขึ้นเหมือนโรคทั่วๆไปนะคะหรือปวดเมื่อยกระดูกกล้ามเนื้อหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบต้องระวังนิดหนึ่งนะบางคนบอกออกกำลังกายเยอะบางคนแบบนอนผิดท่าหรือว่านั่งผิดท่านะคะต้องระวังมันอาจจะต้องกายภาพเลยนะฮะ นะก็สำหรับเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าคนที่มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่ดีมากๆกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขากลับด้วยละกันแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันแต่อย่างกิ่งฟ้าพ่อแม่ดีกิ่งฟ้าก็จะเต็มที่กับพ่อแม่แต่กิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันฉะนั้นทำเท่าที่เราไหวนะคะแต่กิ่งฟ้าอยากให้ความสำคัญกับคนที่เขาดีกับเราก่อนเท่านั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เราตามสบายใจคุณเลยคุณอยากทำบุญอะไรทำเลยแต่กิ่งฟ้าแค่จะพูดเพิ่มเติมเฉยๆว่าในเดือนนี้ทำกับอะไรแล้วจะยิ่งดีบ้านพักคนชราหรือทำจริงๆหลักๆอ่ะเนี่ยไพ่ขึ้นเหมือนตายายเหมือนเป็นหนึ่งพ่อแม่หรือคนที่มีพระคุณอันดับต้นแค่นั้นก็พอแล้วนะคะแต่ถ้าบางคนบอกอยากจะทำเป็นการบริจาคสิ่งของให้กับเขาเรียกว่าคนที่อายุมากกว่าหรือบ้านพักคนชราหรือว่าคนยากไร้ต่างๆก็ได้นะคะหรือว่าของกินของบริโภคหรือพวกโรงทานก็ได้นะคะร่วมบุญไป5 บาท 10 บาทก็ได้เอาแบบไม่เดือดร้อนนะ การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอเสริมพระคาถาเงินล้าน 9-30 จบได้ต่อวันนั่งสมาธิกิ่งฟ้าให้อันดับ 1 การสวดมนต์ต่างๆให้อันดับ 2 นะฉะนั้นการนั่งสมาธิประมาณ 1-9 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนใครทำคนนั้นก็ได้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้คุณมีสมาธิตั้งมั่นกับสิ่งที่คุณทำถ้าคุณมีสติทุกๆอย่างก็จะยิ่งดีขึ้นเนี่ยพลังงานมันขึ้นดีแล้วใช่ไหมถ้าเรามีสติเรามีสมาธิเรามีพลังงานดีๆมันจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ได้มองโลกสวยนะอันนี้คือความเป็นจริงแต่ขอให้คุณตั้งมั่นกับความดีนะคะแล้วก็ต้องทำดีโดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยเป็นกำลังใจทุกท่านนะคะฉะนั้นนั่งสมาธิบ้างนะคะทุกท่านแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะกรวดน้ำลงดินจริงๆนะก็ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญแล้วก็มีสติทุกอย่างก้าวในชีวิตขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนการเลยเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok และ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะนาฬิกาปลุกพอดี บ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ